เบรกแรกและ
ผู้ใหญ่เอาดอกไหนใส่ เอาทีเดียวเลยนะได้ทำ
ที่แม่บ้านเปิดก่อนนะ พอแม่บ้านเปิดไปก็เนี่ยครับ สภาพตามนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วแม่บ้านก็ส่งรูปมาให้ดู นี่ก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจะให้
นี่ไง
นอนเนี่ยครับซ้ายมือ เอ้า แต่ใช้เพราะบางครั้งอ่ะ เรามองว่าเขาอาจจะไปไหนมากระทันหันโดยที่เขาทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยเมื่อคืนเมื่อวานมีคนส่งรูปมาหนักกว่านี้อีกแถวบางปลา เขาบอกว่าที่น้องโทรมาหานี่ตอนเมื่อสักพักนึงประมาณสักไหนนี่คนถ่ายส่งเมื่อวาน
แต่ว่าเราไม่ได้นอนคนเดียวพี่ ตายตายเลย นั่นแหละคือปัญหาผมกลัวที่สุด
บอกแล้วน้องเป็นคนง่าย
หัวก็ไปใส่แม่แป๊กก่อน
พี่รู้จักกับคนห้องที่เกิดเหตุไหมพี่
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อืมปกติเคยเห็นเขาเดินไปเดินมาแล้วครับ
เคยเห็นเวลาเขาเลิกงานมา
อืม
เพราะว่าเขาจะแบบไม่สุงสิงใครอย่างเงี้ย
กุญแจเขาอยู่ไหนที่วางก็มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ก็เลิกมาแล้วเขาก็เข้าในห้องนะคะ
เขาแต่งตัวดีป่ะ
แต่งตัวดี
ไปทวง
หอมฟุ้งเลยใช่ป่ะ
หน้าตาดีด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
อืมก็คือแต่งตัวเรียบร้อยออกไปนี่เนียบเลย
จ้ะ
อย่างเมื่อวานที่พี่เห็นภาพในห้องพี่รู้สึกยังไงพี่
ตกใจเลยกับพี่ฝนเมื่อวาน
ตกใจมาก
เปิดเข้าไปตกใจเลยเมื่อวานเนี่ย
ก็คือไม่เหมือนกับที่เขาแต่งตัวใช่ไหมครับพี่
ไม่เหมือนเลย
อืม เขาอยู่กันสองผัวเมีย
สองคน
แล้วเขาหายไปนานยังครับ
ผู้หญิงน่าจะหายไปช่วงปีใหม่
อืมก็คือกลับแบบเหมือนกลับบ้านแล้วก็กลับไปเลยมั้ง
ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาไปไหนแต่ผู้ชายเมื่อวานเห็นเขาเลิกงานมาตอน5 โมง
ก็ยังมา
ค่ะ
หนักมากเพราะไม่เคยเจอเป็นแม่บ้านมา15
อืม
ปีอยู่ที่นี่แล้ว
ในห้องมีอะไรมั่งครับ
ในห้องมันรกไปหมดอ่ะไม่รู้อะไรมั่งแต่ส่วนมากจะเป็นขยะ
อืม
คือไม่มีของอะไรสำคัญ
แล้วการแต่งตัวทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่งตัวดี
แต่งตัวดีมาก
หอมฟุ้งเลย
ดีกว่าเนี่ยคือเหมือนดารา
อืม
ขับรถคันใหญ่ๆมอไซค์อ่ะ
อืม
อ๋อขี่บิ๊กไบค์ด้วย
อ่าใช่เหมือน
ก็คือแตกต่างจากห้องเลย
ไม่ใช่บิ๊กไบค์แบบมันมีอยู่คันนึงแบบ
แตกต่างจากห้องเลยใช่ไหมการแต่งตัว
ใช่ไม่เหมือนเลยพอขึ้นมามันจะหิ้วน้ำขึ้นมากินแก้วใหญ่ๆสองแก้ว
อืมทุกวัน
แบบหรูหราอยากกินอะไรเขาก็สั่งของมากิน
กินกาแฟกินน้ำแก้วใหญ่
ใช่ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไงในห้อง
ตกใจมากเลย
ตกใจมากเพราะว่าไม่เคยเจอ
คือ ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เป็นมาแม่บ้านมา
ไม่เคยเจอ แม่บ้านมา15 ปี ไม่เคยเจอ ล้างห้องไหนก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนี้โอ้นี่มาดูตกใจ
อ่าครับผมก็คือน้องคนนี้ครับเขาเป็น น้องผู้หญิงอยู่ที่นี่นานน่าจะประมาณ9 ปี คือเขาเรียกนะจบม.6 มาแล้วก็มาอยู่กับเพื่อน เพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนเช่าห้อง
อืม
แล้วพอเพื่อนเขากลับบ้านไปเขาก็มาเช่าห้องต่อ
ได้เปลี่ยนเอกสารเปลี่ยนอะไรไหม
เอกสารไม่ได้เปลี่ยนครับ
ไม่ได้เปลี่ยน
อ่า ก็คือเขาเรียกอะไรนะ น้องเขาก็ค่าห้องเขาก็คือผัดอะไรกันเนี่ยปกติเราก็ไม่ได้อะไร
ปกติ
คือจ่ายครึ่งเดือนบ้างอะไรบ้างแต่ปกติจะไม่ให้ค้าง อ่าครับผม
แล้วทำไม เป็นไงมายังไงมาเจออย่างนี้ครับ
เรื่อง มันก็มาแค่นี้แหละ
ก็คือ ห้องเนี่ยมันไม่ได้ล็อก
ครับ
และค่าห้องเมื่อเดือนธันวาไม่ได้จ่าย
เดือนนี้ก็ไม่ได้จ่าย
ไม่ของเดือนธันวายังไม่จ่ายเดือนนี้ยังไม่ถึงบิวเดือนนี้จะตัด27
อ่า อ่า อ่าครับ
ตอนนี้คงไม่ต้องทำอาหารเลยแล้ววันนี้
ก็เลยให้ แม่บ้านอ่ะคือปกติของที่เนี่ย คือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าไม่จ่ายค่าห้องเราจะตัดน้ำตัดไฟ เพราะบางครั้งอ่ะบางทีคนอยู่หออ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเข้าห้องตอนไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นมาตรการแรกของที่ตึกก็คือ ตัดน้ำตัดไฟเพื่อให้เขาลงมาคุยกับเรา เออนั่นนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยอย่างน้องเนี่ยดูแล้วว่าแม่บ้านบอกว่า ประตูอะมันไม่ได้ล็อกเราก็คิดว่าเอ้ยน้องก็คงจะไม่อยู่แล้วล่ะ
อืม
ก็เลยกะว่าจะให้แม่บ้านเอาขึ้นมาดูแล้วจะมาทำความสะอาด พอเปิดห้องไปก็อย่างที่แม่บ้านว่านั่นแหละ ก็คือถามว่า น้องน้องก็นิสัยดีไม่ได้มีอะไรเลย
ผู้ชายใช่ไหมฮะ
น้องผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงที่กลับมา
ใช่เขานิสัยดี
แล้วผู้ชายที่เมื่อวานเข้ามาคือเป็นใครอะครับ
น่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนไม่แน่ใจก็คือจะเข้ามาอาศัยห้องเนี้ยแหละ
อืม
เขาบอกว่าน้องผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาโอนค่ามัดจำให้น้องผู้หญิงไปแล้ว เพื่อเขาจะมาอยู่ห้องนี้แล้วบอกเฮ้ยไม่ได้
อืม
คือการโอนมัดจำอ่ะคือมันต้องมาคุยกับเจ้าของตึกว่าคือจะเปลี่ยนมือหรือใครจะย้ายเข้ามาอยู่ไม่งั้นเจ้าของตึกก็ไม่รู้สิ
อืม
ใช่
แล้วก็บอกอ่ะ ไอ้ห้องเนี้ยมันกำลังมีปัญหาอยู่ก็บอกเอางี้กันถ้าว่าอยากอยู่เนี่ย จ่ายส่วนของไอ้น้องที่เหลือห้องเดือนเนี้ยไอ้ที่ผ่านมาก็คือธันวา2,800 บาทอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่า แล้วก็ให้มาอยู่ชั้นสี่ห้อง402ก่อนก็คือให้น้องผู้ชายมาอยู่402นั่นแหละครับ แล้วก็ตอนเช้าวันเนี้ยก็คือน้องผู้หญิงเขาโทรมาเขาบอกว่า มีเขาเรียกนะเพื่อนเขาผู้ชาย
อืม
เป็นคนมาอยู่นะเขาไม่ได้มาอยู่ตั้งนานแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเขาอะ มาดูห้องตอนปีใหม่เขามาเปิดห้องเขาก็ตกใจ
อืม
ว่าทำไมห้องมันสภาพมันเป็นอย่างนั้น แต่เท่าที่ดูเมื่อวานเนี้ยขยะมันไม่ได้เกิดเดือนเดียวแน่นอน ขยะมันน่าจะเกิดจาก การที่วางถุงไว้หลายเดือน นั่นแหละครับ